การสร้างกลุ่ม LINE เราสามารถสร้างเองง่ายๆด้วยตัวเองครับเพื่อนๆครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ
LINE แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อไปหา LINE เจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กๆ
LINE Chat ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียนแชท
หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายล่าง
รายการแถบหน้าหลักปุ่มทับหนึ่งจากห้า
รายการแถบหน้าหลักตรงนี้ครับ เราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เลือกอยู่หน้าหลักโปรโปรไฟล์ของ Lee Channel ปุ่ม
หลังจากนั้นนะครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เราใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบนก็จะเจอโปรไฟล์
ข้อความหมดฐานะสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube ช่อง แอดลีหนึ่งปุ่ม
ปัดขวาต่อไปเลยครับ
รูปโปรไฟล์รูปภาพรายชื่อเพื่อน
ก็จะมีรายชื่อเพื่อนตรงนี้
ดูทั้งหมดปุ่ม
ปัดขวาต่อไปเลยครับ
วันเกิดวันนี้ภาพังศูนย์สองรายการโปรดที่มะขามป้อมแบ่งสรรกันสุขสามมะเฟืองมะลิแจ้งงานประสานเรื่องสี่ ฮอ เอ็ม ไอ อนันต์คชาทองมะเดี่ยวออนสาลูกว่าสุภานีสุรายาประสานหลังบ้านสิบเอ็ดพี่ตุ๊กตรงยินดี ที เอช เอ็น Translator ศูนย์บริการคนพิการทั่วไปชมรมคนนาวีไม่ทอดทิ้งกันสิบหกช่วยอัด
ก็จะเจอกับรายการโปรดนั่นเองนะครับ ปัดขวาต่อนะครับ
เพื่อนพีระชาร้อนถังกลุ่มนานาสาระสองร้อยเก้ากลุ่มข่าวสารและสาระสอง
ถัดไปก็จะเจอเพื่อน ถัดไปก็จะเจอกลุ่ม
เพื่อนพีระชาร้อน
ตรงนี้จะเป็นเพื่อนนะครับ ปัดขวาต่อไปก็จะเป็น
กลุ่มนานาสาระสองร้อยเก้ากลุ่ม
กลุ่มนะฮะ เราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงกลุ่มนี้เลยครับ
เพื่อนกลุ่มนานาสาระสอง ค้นหาค้นหาช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
เมื่อแตะ เมื่อแตะเข้ามาตรงกลุ่มนะครับ เมื่อแตะเข้ามาตรงกลุ่มนะครับ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวา
รายการโปรดปุ่มทับหนึ่งจากเพื่อนปุ่มทับเลือกอยู่กลุ่มปุ่มทับสามจากสี่
เขาบอกว่าเลือกอยู่กลุ่มสามจากสี่ ปัดขวาต่อเลยครับ
บัญชีทางการปุ่มทับกลุ่มเจ็ดสิบสามหัวข้อ
เขาก็จะแจ้งจำนวนกลุ่มที่เรามีอยู่เดิมแล้วนะครับ ว่า เราเป็นสมาชิกกลุ่มอยู่ตอนนี้คือเจ็ดสิบสามนะครับ ปัดขวาต่อครับ
สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณปุ่ม
นี่ครับ
แตะสองครั้งเพื่อสร้างกลุ่ม
ปุ่มสร้างกลุ่มอยู่ตรงนี้นั่นเอง เมื่อเจอแล้วนะครับ เมื่อเจอ
กลุ่มเจ็ดสิบสามหัวข้อ
อันนี้กลุ่มเจ็ดสิบสาม ปัดขวามาครั้งหนึ่ง
สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อสร้างกลุ่ม
สร้างกลุ่ม สร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณ ตรงนี้แหละครับ เป็นปุ่มการสร้างกลุ่ม ถ้าเกิดปัดขวาต่อไปอีกครั้งหนึ่ง
Open Chat พบปะเพื่อนใหม่ที่สนใจเรื่องเดียวกันได้ที่นี่ Open Chat สาม Chat แตะสองครั้งเพื่อเปิด
ก็จะเป็น ก็จะเป็น Open Chat เรายังไม่สนใจกับ Open Chat ก่อนนะครับ ปัดซ้ายกลับมาตรง
สร้างกลุ่มสร้างกลุ่มกับเพื่อนๆของคุณปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อสร้างกลุ่ม
สร้างกลุ่ม ปัดซ้ายกลับมาตรงสร้างกลุ่มเลยใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
สร้างกลุ่ม กลับ ปุ่ม ปิด ปุ่ม
ทางซ้ายสุดนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น
ปิด ปุ่ม
ปิด ปัดมาทางขวา
เลือกเพื่อน หัวข้อ
เขาบอกว่าเลือกเพื่อน อันนี้หมายถึงในกรณีที่เราสร้างกลุ่ม แล้วก็อยากจะเลือกเพื่อนให้ได้อยู่ในกลุ่มที่เราสร้างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่พร้อมที่จะเชิญเพื่อนเข้ามาร่วมในกลุ่มของเราตอนนี้ เราก็ปัดขวาต่อเลยครับ
ต่อไป ปุ่ม
ไปที่
ค้นหาด้วยชื่อ ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
อ่าไปที่ต่อไปนะฮะ ในกรณีที่เราจะหาเพื่อนนะครับ ก็มาที่ช่องค้นหาตรงนี้เลยฮะ หรือ
แชทล่าสุด หัวข้อ
แชทล่าสุดอะไรต่างๆนี่ฮะ หรือถ้าเกิดเราจะหาแบบค้นหารายชื่อของเพื่อนก็
ค้นหาด้วยชื่อ ช่องค้นหา แตะสองครั้งเพื่อแก้ไข
มาที่ มาที่ค้นหารายชื่อตรงนี้ฮะ แล้วก็ป้อนชื่อของเพื่อนไป จะเป็นบางส่วนหรือว่าชื่อของเพื่อนคนนั้นๆทั้งหมด แล้วหลังจากนั้นเราก็ลากนิ้วลงมา ตรงขวาล่างเพื่อหาปุ่ม Search หรือว่าค้นหานั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าเราสร้างกลุ่มแบบไม่ต้องเชิญเพื่อนเข้ามาตอนนี้ก่อน ก็ปัดกลับมาทางซ้าย
ต่อไป ปุ่ม
ตรงคำว่าต่อไปนี้ฮะ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
ต่อไป ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
เราก็ เราก็จะเข้ามายังช่องป้อนเลยครับเพื่อนๆครับ ช่องป้อนนี้เป็นช่องป้อนสำหรับชื่อกลุ่มเลยฮะ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มเลยนะครับ อ่า จะตั้งชื่อกลุ่มว่ายังไงดี ลองตั้งกลุ่มเล่น อ่า อย่างนั้นนะครับ ก็หรือว่าจะตั้งชื่อยังไงก็ได้ครับเพื่อนๆครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกเลยฮะ เพราะว่าชื่อกลุ่มเนี่ยเราตั้งไปแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะ ผมจะตั้งชื่อว่าลองตั้งกลุ่มเล่น
L.
ไลบิ๊กเทส แตะสองครั้งเพื่อเริ่มการป้อนตามคำบอกใช้สองนิ้วแตะสองครั้งเมื่อบอกเสร็จ
ปรากฏว่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่ฮะ เดี๋ยวผมไปหาภาษาไทยก่อน
Z S.
แป้นพิมพ์ถัดไป ภาษาไทย แตะสองครั้งค้างไว้ แป้นพิมพ์ถัดไป อีโมจิ
อ่า ผมได้ภาษาไทยมาแล้ว ผมจะไปที่ลอลิง
ชอ ลอลิง ลอลิง
ไปที่ออ่าง
ออ่าง ออ่าง
ไปที่งองู
งองู งองู
ลองแล้วนะครับ หลังจากนั้นจะไปที่ต่อเต่า
จอจาน ต่อเต่า ต่อเต่า
ไม้หันอากาศ
โอ สระอะ ไม้หันอากาศ ไม้หันอากาศ
ไม้โท
โอ โอ
อ่า แล้วก็งองู
คอขวด งองู งองู
ลองตั้ง อ่า ได้แล้วนะครับ ลองตั้ง กลุ่ม
ปอปลากอไก่กอไก่สระอา รอเรือ รอเรือ สระอึ สระอุ สระอุ เอก เอก ไม้ม้วน มอม้ามอม้าโอ ออ่าง สระเอ สระเอ คอขวด ลอลิง ลอลิง สระอา เอก เอก นอหนู นอหนู วัก วัก ลองตั้งกลุ่มเล่น
แล้วผมก็แตะเว้นวรรคเพื่อที่จะให้ voice over ลองอ่านชื่อนะครับ
ลบ วัก
ผมก็ขอลบเว้นวรรคออก ดูเหมือนชื่อเนี่ยจะได้ตามที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบนบน เอ้ย ตรงบนบนนิดนึง
ลองตั้งกลุ่มเล่น สิบหก เครื่องหมายทับห้าสิบ
เพื่อที่จะได้ออกจากช่องป้อนนั่นเองนะครับ ทีนี้พอผมปัดมาทางซ้ายเมื่อสักครู่
แก้ไขโปรไฟล์ ปุ่ม รูปภาพ
ก็จะมีแก้ไขโปรไฟล์ เอาเอาเดี๋ยวผมจะจิ้มตรงซ้ายบนเลยนะฮะ
กลับ ปุ่ม
จะมีกราฟปัดขวามา
ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่ม หัวข้อ
ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่ม อันนี้ในกรณีที่เราต้องการตั้งค่าโปรไฟล์ ตั้งค่ารูปภาพประจำกลุ่มอะไรต่างๆนะฮะ เขาก็เรียกว่าตั้งค่าโปรไฟล์ ปัดขวามาครับ
สร้าง ปุ่ม
อันนี้ปุ่มสร้าง ถ้าเกิดทุกอย่างเราพร้อมแล้ว เราแตะที่สร้างจึ๊กๆ ก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยฮะ ปัดขวามาเพื่อดูกันก่อน
แก้ไขโปรไฟล์ ปุ่ม รูปภาพ
ตรงนี้ถ้าเกิดรูปภาพหรือว่ารูปโปรไฟล์ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็สามารถแตะเข้าไปตรงแก้ไขตรงนี้ได้เลยฮะ ปัดขวาต่อนะครับ
สิบหก เครื่องหมายทับห้าสิบ
สิบหกทับห้าสิบ อันนี้คือจำนวนดีดของชื่อกลุ่มนั่นเองนะครับ เขาให้เราพิมพ์ได้ ห้าสิบ ดีด หรือว่า ห้าสิบ ตัวอักษรรวมสระพยัญชนะ แล้วก็เครื่องหมายต่างๆนะครับ รวมเป็น ห้าสิบ ที่ผมใช้ไปเมื่อสักครู่คือ สิบหก ครับ อ่า ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่เกิน ห้าสิบ ก็ยังได้อยู่ ปัดขวาต่อนะครับ
ช่องป้อนข้อความ กำลังแก้ไข ลองตั้งกลุ่มเล่น โหมดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ตรงนี้
แทรกตัวหมุนเพื่อเข้าถึง คำที่สะกดผิด
ตรงนี้ก็คือช่องป้อนชื่อเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดปัดไปทางขวา
Input Title Delete ปุ่ม อาจเป็นไปได้ ปิด
อันนี้จะเป็นการลบข้อความที่เขียนไปเมื่อสักครู่นะครับ ปัดขวาต่อครับ
สมาชิกเข้าร่วมกลุ่มโดยอัตโนมัติ
อันนี้สมาชิกเข้ากลุ่มโดยอัตโนมัติ หมายความว่ายังไงฮะ ถ้าเกิดเราตั้งค่าไว้อย่างนี้เนี่ย เราเชิญใครเข้าไป โอ้ ตัวทีผมพูดผิด เราเชิญใครชื่ออะไรไป คนนั้นก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มโดยอัตโนมัติเลยครับ โดยที่เขาเองยังไม่ต้องตอบรับนะครับ จู่ๆก็อ้าวมาอยู่ในกลุ่มนี้แล้ว เป็นอย่างนั้นนะครับ ปัดขวาต่อนะครับ
สมาชิกที่ได้รับคำเชิญจะเข้าร่วมกลุ่มโดยอัตโนมัติ คุณสามารถปิดการตั้งค่านี้เพื่อให้สมาชิกเลือกได้ว่าจะเข้าร่วมกลุ่มหรือไม่
นี่ไงครับคำอธิบาย และเราสามารถปิดตัวเลือกนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราปิดตัวเลือกนี้เท่ากับว่าเขาเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ว่าเออจะเข้าหรือไม่เข้าดีนะกลุ่มนี้ พอเข้าไปแล้วจะเจอข้อความเยอะไหมเนี่ย เออเข้าไปแล้วจะเจอข้อความซ้ำไหมเนี่ย เข้าไปอยู่กันหลายหลายคนแล้วก็เอออยู่กันสองสามร้อยคน แล้วก็จะมีอยู่คนสองคน แล้วก็แชทคุยกันเป็นการส่วนตัวไหมเนี่ย เออจะรู้สึกรำคาญกับกลุ่มนี้ไหมเนี่ย อะไรแบบนี้ฮะ เออถ้าเกิดปิด ตัวเลือกนี้เขาก็จะเป็นคนตัดสินใจแล้วก็จะเป็นคนชั่งอกชั่งใจนะครับ ว่าเออเข้าดีไหมเนาะพักนี้กลุ่มก็เยอะแยะเลย ข้อความก็โอ้ และปรากฏว่ามีอยู่แค่คนสองคนนั่นแหละ ที่มาพูดมาคุย <laughs> ทั้งที่ไม่ค่อยมีประเด็นแต่คนนี้แหละชอบมาเปิดประเด็น เดี๋ยวก็เปิดประเด็นเรื่องนั้น เดี๋ยวก็เปิดประเด็นเรื่องนี้ ทุกๆประเด็นที่มาเปิดก็ไม่ใช่ว่าจะมีคำตอบอะไรประมาณนี้ฮะ เออ ไปสักไกล ปรากฏว่าถ้าเกิดปิดฟังก์ชันนี้ เพื่อนที่เราเชิญไปเขาจะเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ ว่าเขาจะเข้ากลุ่มนี้หรือเปล่านะครับ
ดูรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่ม ปุ่ม
อ่าถ้าเกิดปัดขวาต่อไปก็จะมีดูรายละเอียดที่เกี่ยวกับกลุ่มอันนี้นะครับ
เลือกอยู่ ปุ่ม อาจเป็นไปได้ เครื่องหมายถูก
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายแล้วนะฮะ เครื่องหมายถูกอ่าแล้วบอกว่าเลือกอยู่ตอนนี้อ่าเราสามารถเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับ
สมาชิกหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าสมาชิกตอนนี้คือหนึ่งก็คือตัวผมนี่เองนะฮะ <laughs> อ่าปัดขวาต่อนะครับ
เชิญสมาชิก ปุ่ม
เชิญสมาชิก
Lee Channel
อืม แล้วก็
เชิญสมาชิก ปุ่ม
นี่ตรงนี้เป็นปุ่มเชิญ เพื่อนคนอื่นๆต่อได้อีกนะฮะ
Lee Channel
อันนี้ก็จะเป็น user ผม
ลากข้ามยาว
อ่า
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
หลังจากนั้นก็จะหมดแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ
กลับ ปุ่ม ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่ม หัวข้อ
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบนเพื่อมาที่
กลับ ปุ่ม
มาที่กลับนะครับ เพื่อที่จะได้ดูซ้ำกันอีกทีหนึ่ง เมื่อปัดขวามาก็จะเป็นเรื่องโปรไฟล์
ตั้งค่าโปรไฟล์กลุ่ม หัวข้อ
ปัดขวามาก็
สร้าง ปุ่ม
สร้างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะฮะ ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
สร้าง กลับ ปุ่ม
ตรงคำว่าสร้าง ตอนนี้สถานะของกลุ่มก็
กลับ ปุ่ม ลองตั้งกลุ่มเล่น หนึ่ง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับ การสร้างกลุ่ม LINE ก็ง่ายๆประมาณนี้เองนะครับ มีข้อสังเกตไว้นิดนึงนะครับในกรณีที่เราตั้งกลุ่มโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเข้ามาร่วมในกลุ่มนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเรามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอยู่แล้ว ที่เราเคยสร้างเอาไว้ แล้วเราอยู่เพียงคนเดียวเรานี่แหละฮะ โดยที่ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลว่าเออเราสร้างกลุ่มไว้เพื่อ จะเก็บข้อความนู่นนี่นั่นที่เราชอบชอบอ่ะบทความที่เราชอบเอ่ย ข้อความของคนที่เราชอบเอ่ยบทกลอนที่เราชอบเอ่ยคำขวัญคำคมที่เราชอบเอ่ยเราจะเก็บไว้ที่เนี่ยเป็นแหล่งสะสมอะไรของเราอะ อะไรแบบนี้ฮะแต่ในกลุ่มเนี่ยมีเราอยู่แค่คนเดียว นะครับ อ่าในกรณีที่มีเราอยู่แค่คนเดียวอย่างนี้แล้วเราจะไปสร้างกลุ่มอื่นอีกเนี่ย โดยที่ไม่ โดยที่ไม่ เชิญใครมาร่วมเราไม่สามารถสร้างได้ครับ เอาแล้วเทคนิคแล้วก็ทางออกของเรื่องนี้จะทำยังไงหนึ่ง ก็กลุ่มไหนที่เราอยู่คนเดียวก็ไปเชิญใครมาก่อนนะครับ อ่าหลังจากนั้นค่อยว่ากัน อย่างนี้ฮะก็จะได้มีทางออกให้กับตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรามีกลุ่มอยู่แล้วแล้วเราเราอยู่เพียงคนเดียว โดเดอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ แล้วเราจะสร้างกลุ่มใหม่ LINE เขาก็ฟ้องเลยฮะบอกว่าเออมีอยู่แล้วนะ กลุ่มที่สร้างแล้วก็ยังอยู่คนเดียวนะ เออ อย่าสร้างเพิ่มเลยมั้งเออเขาก็ไม่ให้สร้างเพิ่มเขากลัวว่า เราจะเหงามั้งครับ <laughs> การสร้างกลุ่ม LINE ก็ ง่ายๆตามนี้เลยครับ
ฝากเพื่อนๆผู้รับชมกดติดตามช่อง Lee Channel
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ